สวัสดีครับ วันนี้ เอส เอ Comtech จะมาพูดถึงวิธีการแชร์ Printer ที่ติดตั้งอยู่บนเครื่องคอมพิวเตอร์ที่เป็น Mac OS ให้กับเครื่องคอมพิวเตอร์ที่เป็น Windows OS นะครับ เหมือนกับที่ท่านกำลังเห็นอยู่บนหน้าจอขณะนี้ ก็คือเครื่อง iMac นะครับ เชื่อมต่อกับ Printer หนึ่งเครื่อง แล้วก็แชร์ให้เครื่อง iMac อื่นๆ แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องการที่จะแชร์ให้กับเครื่องคอมพิวเตอร์ที่เป็น Windows สิบ ด้วยนะครับ เรามาเริ่มตั้งค่าที่คอมพิวเตอร์ที่เป็นตัวแชร์ Printer ก่อนนะครับ โดยไปที่เมนู System Preference นะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ หลังจากนั้นก็ดับเบิลคลิกที่ไอคอน Sharing ติ๊กถูกที่คำว่า Printer Sharing แล้วก็ตรงเมนู Printer เลือก Printer ที่เราต้องการจะแชร์ ซึ่งก็ได้แก่ Epson แอล หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ นะครับ ตรง User ถ้ายังไม่มี User อยู่ก็ Add Everyone ขึ้นมาได้เลยนะครับ ต่อมาก็จะเป็นการตั้งค่าที่คอมพิวเตอร์ที่เป็น Windows สิบ นะครับ ก่อนอื่นต้องไปดาวน์โหลดโปรแกรมที่ทำหน้าที่เชื่อมต่อไปยัง Printer ซึ่งตั้งอยู่บน Mac OS ก่อน นั่นคือโปรแกรม Bonjour Service นะครับหลังจากดาวน์โหลดแล้วก็ดับเบิลคลิกเพื่อที่จะติดตั้งโปรแกรมนี้ครับ ก็กดยอมรับแล้วก็เน็กๆไปเรื่อยๆนะครับ จน finish I accept ครับ แล้วก็เน็กๆๆไปเรื่อยๆครับ Finish ครับ แต่ก่อนที่เราจะทำการติดตั้ง Printer ซึ่งเชื่อมต่อไปยัง แอล สามหนึ่ง แอล หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ นะครับ เราต้องดาวน์โหลดไดรเวอร์สำหรับ Windows OS มาไว้ในเครื่องเราก่อนนะครับ เพราะว่า ไม่สามารถที่จะใช้ไดรเวอร์ซึ่ง อยู่บน Mac OS มาได้นะครับ ก็เลือก Windows สิบ หกสิบสี่ บิตนะครับ ดาวน์โหลดมาไว้ในเครื่องก่อนนะครับ แต่ตอนนี้ ผมดาวน์โหลดไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ มันก็จะเป็น Copy หนึ่งนะครับ หลังจากดาวน์โหลดมาแล้วก็แตกไฟล์ไว้ให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นก็ไป ดับเบิลคลิกที่ โปรแกรม Printer Wizard นะครับ ก็จะเจอ Printer ต่างๆที่อยู่ในวงแลนเราก็เลือก Epson แอล หนึ่งสามศูนย์ Series at Tim นะครับ ก็คือ แอล หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ ที่ติดตั้งอยู่บนเครื่อง Mac OS ที่ชื่อว่า Tim นะครับ ฝั่งซ้าย Manufacturer ก็เลือก Epson ฝั่งขวานะครับ ลองเลื่อนดูถ้าไม่มีรุ่นที่เราต้องการก็ Have this แล้วก็ browse ไปที่โฟลเดอร์ที่เรา ได้แตกไฟล์ driver ของ Epson แอล หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ ไว้นะครับ เลือกขึ้นมาแล้วก็กด next แล้วก็ finish นะครับ หลังจากนั้นก็ไปดูที่เมนู Printer and Fax นะครับ Control Panel แล้วก็ Device and Printer โทษทีนะครับ เราก็จะเห็น Epson แอล หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ Series at Tim นะครับ ลองคลิกขวาเลือก Printer Property ดูนะครับ ในการเชื่อมต่อเนี่ยอาจจะรอนานนิดหนึ่ง ไม่เหมือนกับที่เราเชื่อมต่อไปกับ Windows ด้วยกันนะครับ ลองคลิกขวาเลือก Printer Property คลิกที่คำว่า port นะครับ ลองขยายดูเราจะเห็นได้ว่า แอล หนึ่งสามศูนย์ ที่เราต้องการจะปริ้นนั้นก็ เชื่อมต่อไปที่คอมพิวเตอร์ชื่อทิมนะครับ แต่ว่าลักษณะการโชว์ของพอร์ตก็จะไม่เหมือนกับที่ เราแชร์มาจาก Windows OS เหมือนกันนะครับ แค่นี้เราก็จะสามารถสั่งปริ้นจากคอมพิวเตอร์ที่เป็น Windows OS ไปยัง Printer ซึ่งแชร์อยู่บน Mac OS ได้แล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ